สีแดงครับผมสีแดงนี่สิดน้องของสิดคนนี้โอเคแล้วคุณต้นสิ์อะไรครับคุณต้นนี่สิ์พี่โรงงานบาเทอร์นะครับโรงงานกระดาษไปคนนี้ <c oughs> ดูว่าแล้วใครจะชนะโอ้โหดูจากชั้นเชิงแล้วดูจากนี่ดูกลางเนื้อรวผมมาออกาออกเลยดีดีดีมาเลยดี <c oughs> ประกบเลยรวมยังไม่ชนกันเลยเ้ยพี่นดเว่นันหมดพี่นเเอ้ยเอ้อ้พุ่งหนแล้วัน้วร่วงเวลาเขาไปแล้วมัเอ้ยมันเิดตรงที่สีหรือเปล่า ทำไมใส่ดําเงินเรื่องตารร